สถานีประชาชนสัญจรครั้งที่ สิบหก เราจะพาคุณผู้ชมขึ้นเหนือไปกันที่เมืองรถม้าจังหวัดลำปาง พบเสน่ห์การท่องเที่ยวด้วยการนั่งรถม้าชมเมือง กราบนมัสการสรีระหลวงพ่อเกษมเขมโก ขอพรกับวัดพระธาตุลำปางหลวง ร่วมเรียนรู้และค้นหาที่ปูมละกร พิพิธภัณฑ์เมืองของชาวลำปาง แวะซื้อเซรามิกชามกาไก่ของดีลำปาง ผ่อนคลายด้วยการเที่ยวน้ำตก แช่น้ำพุร้อน ที่อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนและพบกับบริการจังหวัดเคลื่อนที่กว่า ห้าสิบ หน่วยงานภาครัฐ มาให้บริการฟรี ร้องเรียนผ่านผู้ตรวจการแผ่นดินและ เจ็ด องค์กรอิสระ พร้อมปรึกษาปัญหากฎหมายกับสภาทนายความ และร่วมสนุกลุ้นของรางวัลมากมายกับผู้ประกาศ ThaiPBS ในวันศุกร์ที่ สิบหก สิงหาคมนี้ ณ หอประชุมโรงเรียนแม่เมาะวิทยา อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง เริ่มตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไป
ค่ะ พบกันแน่นอนที่ลำปางค่ะ